วัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนวันนี้พบกับเจสุรชาติอีกแล้ว วันนี้เรามาในแนวก็พอดูได้มีสาระอะไรเล็กหน่อย เล็กหน่อย อีกไม่กี่วันวันนี้วันที่หนึ่งก็อีกประมาณ10กว่าวันก็ถึงวันสงกรานต์แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุข และอย่ามีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันเพราะว่า อยู่ประเทศเดียวกัน มีพ่อหลวงคนเดียวกันอย่าแตกแยกกัน ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง เมาไม่ขับ เมาไม่ขับอะไรอีกเมาแล้วขับหลับไม่ตื่น เมาไม่ขับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะครับ สงกรานต์นี้เมาก็อย่าขับลดอุบัติเหตุในท้องถนน แล้วก็จะได้ ช่วย ลดงานของ โรงพยาบาล กันนะครับก็คืออยากให้เล่นสงกรานต์อย่างมีสติ แล้วก็เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็คือไม่มีอะไรจะพูดมากมาย แต่ก็พูดไปแล้วเดี๋ยวคิดก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขอให้สงกรานต์นี้ขอให้ประเพณีสงกรานต์ ของประเทศไทยอยู่ ยาวนานไปชั่วลูกชั่วหลาน นะครับอยากให้ อนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ดีๆแบบนี้ไว้โดยการ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รดน้ำดำหัว รดน้ำดำหัวแล้วก็ ปะแป้ง ปะแป้งกันเอาพอประมาณอย่าเอาเยอะแยะมากมายนะคะก็คือ จะได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุข อนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยไว้ โอเคก็คือสงกรานต์ปีนี้สำหรับเจสุรชาติสำหรับเจเองก็จะไปเล่นสงกรานต์ที่จังหวัดอุบลราชธานีเมืองแห่งดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อประวัติศาสตร์นะครับก็จะไป ไม่ค่อยได้เล่นสงกรานต์อย่าบอกว่าไม่ได้เล่นสงกรานต์ที่จังหวัดอุบลนานแล้วก็คือ มาอยู่กรุงเทพช่วงปิดเทอมก็จะมาอยู่กรุงเทพก็มาเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพแต่ก็ไม่เคยไปเล่นที่สีลมหรือว่าไปเล่นที่ไหนนะครับ ก็คือจะกลับไปเล่นที่อุบลจะกลับไปเล่นกับเพื่อนๆ ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็คือจะถือโอกาสไปหาเงินไป ช่วยลดภาระของแม่ด้วย ก็คือจะถือโอกาสไปหาเงินจะซื้อของซื้ออะไรไปขาย เช่น ซื้อของก็ของเป็นของ gift shop เล็กๆน้อยๆก็กำไรเล็กๆน้อยๆเอาไปขายที่บ้านเป็นการหาเงินไปด้วยโอเคนะครับสำหรับวันนี้เจสุรชาติก็ ขอลาไปก่อนกับวันที่วันนี้เป็นวันที่1 เมษาไม่มีใครถูกหวยเลยที่บ้าน โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบายเล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขครับ